TikTok อย่างเดียว
ขอสวัสดีท่านผู้ชมนะครับมื้อนี้ก็มาตกปลากดนะครับพี่น้อง นี่บรรยากาศละไม้ ธรรมชาตินะครับ เบิ่งว่าจะมีโตบ่มื้อนี้ แต่ติดตามเบิ่งเด้อมากับเด็กวัดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยจักสิหมานหรือบ่น่ะ
สวัสดีครับ
บ่น่ะ ยาวผิดจริงนะครับ
เม็ดขอหำ
เด็กวัดนะพี่น้อง
สิมานหรือบ่มานกัน
เบิ่งก็ เบิ่งกระเป๋าเบิ่งกระเป๋านั่นโอ้ย
สิมานบ่มานกันติดตามเด็กวัดเบิ่ง
นะครับ ติดหลวงพ่อแลนครับ
ติดปูนิดค่ำ
ติดตามพี่น้องติดตามไปลุยกัน เบิ่งไม้พี่น้องติดตามมิโตบอลครับติดตามมึงเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่ง ร้อนครับร้อน ร้อนแห้ง ในสมองมืออย่างในพี่น้องมีแต่ปลากดปลากดร้อนแล้ว ไม่แล่นไปตามสายเบ็ดว่าจะปลากินเปล่าคุบเห็นบ่นั่น เอาละเอาละ เอามาเบิ่งดู มันมีตาจังตาปรากฏนั่น ช่องใหญ่พี่น้อง อีสานบ้านทุ่งนะครับ มาติดตามเบิ่งนะครับ ช่องใหญ่ใจดีนะครับอีสานบ้านทุ่ง เบ้ยป่า
บ่อยากเว้ามื้อนี้
ป่าเบิ่งป่าพี่น้อง
เซียนขาเซียนมื้อนี้ผมจะมาขาโป้แสนอย่างโดยตรงเลยครับมื้อนี้
เบิ่งป่าจะกินหมองไหนล่ะนี่ฮะ
เจ้าเอาหางเด้อ
จะกินหมองไหนล่ะป่าเพิ่น
เจ้าเอาหางขอยเอาโต้เด้อเจ้าเอาหาง
โอ้ยแม้แต่แมวก็ยังบ่อยาก
เอาแล้วเอาแล้ว
เป็นไหนเป็นไหน
เอาแล้วเอาแล้ว โอ้
<laughs>
นะครับ
โอ้ยแม่ที่บ่เดี๋ยวมัน
ตาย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 
อีหยังเจ้าว่าหยัง
ปากที่บ่ที่ปากที่บ่
ตาเดียว
เจ้าว่าหยังนี่
ตาเดียวตาเดียว
มัน
โอ
สองเฮียงมันบ่ค้รับ
ย
โอ้ยได้
สไตล์อีสานบ้านทุ่งนะครับมาอยู่สองโป้แสนคือเรา
อยู่คือเก่าอยู่เบิร์ดรู้จ้อง
เป็นจังได
โอ้ มาถึงอยู่ป่า ไม่ได้กินพวกเรากำแน่นอยู่ โอ้ ไปแล้ว แค่มีอาการก็ผ่านแล้ว เกินไป ตามแห้งเลยป้า มาแล้วป้า โอ้ เอาเลย
เอาขั้นกองละบาดนี้ เออ
โอ้ยเอาอยู่ไหนแบบ
<laughs> ขั้นโกงเลย แล้ว
โอ้
เห็นบ่เนี่ย
เฉยอยู่เฉย
หน้าบกหน้าบกหน้าบก
อยู่เดิน โอ้ยอยู่ป่าบ้านป่า
ป้ายังเนี่ยมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ย โอ้ยดอกเจ้าดอก
อันนี้ปลากดเด้อเดี๋ยวเป็นปลาซิวเด้อ ผมกับปลากดที่กันเนี่ยนี่ นี่ครับ สุดยอดเลยนี่ปลากดนะครับ ปรากฏว่าตัวยังไม่ใหญ่ตัวเล็ก
<laughs> มาส่งลูกน้องมาก่อน
สงสัย
โอ้
โอ้ยฝากเจ้าเลยเด้อโปรแสนเด้อเจ้าพูดตัวข่อยเด้อ
ครับขณะนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับผม เรื่องปลาได้บ่ได้บ่สำคัญครับพี่น้องสำคัญที่ว่าบรรยากาศมันดีนะครับ สไตล์อีสานบ้านทุ่งมันก็มาไกลอยู่ จากเป็นผู้ใดตัวมาพี่น้อง <laughs> ไปกลับเป็น100 กิโลนะ บ่เป็นก็บ่เป็นอย่างเนาะ
พอไปครับ
มา พ้อหน้ากันสังสรรค์กันนะครับ
มาเล่นมาเล่น
นะครับไปพบกันโอกาสหน้าเนาะพี่น้องเนาะนี่
เจ้าเบิงเต็มของแท้
ตัวช่วย นี่ตัวช่วยพี่น้องเบิ่งตัวช่วย
ไปเบิ่งป้าเบิ่งป้าเบิ่งป้าก่อน
ขอฝากนะครับอีสานบ้านทุ่งนะครับ ช่อง YouTube ของเฮานะครับ
ไปเบิ่งป้าก่อน
ของเพิ่นนะครับ
วันอยู่ครับวันอยู่ วันไหน
ได้เพิ่นว่าได้
นี่กะ นี่ทำได้อยี่บ่นี่
บ่ได้เป็นเรื่องปกติคันได้ได้ผิดปกติแล้วว่านะครับ มามวนน้ำกันนะครับพี่น้องเนาะ
ได้เรื่องแปลก
ครับผม เรื่องแปลกเพิ่นว่าคันได้ คันบ่ได้บ่แปลก นะครับพี่น้อง ใส่ละปลาเบิ่งเบิ่ง ปาดเบิ่งพี่น้องคนจะให้เบิ่งเบิ่งจะให้ปานไหนเอาขวดเอ็มร้อยใส่
โอ้เสียงห้องขนาดเลย
โอ้ตาย
เสียงห้องขนาดเลย
โอ้ยตายตายตาย กาดทองไห้ทองหน้าน้ำไหลเนาะครับ เหมือนน้องพ้องบึงอีสานบ้านเฮาหน่อยพี่น้อง ได้บ่ได้ก็บ่ว่ากันเนาะ คิดจะว่ามาพักผ่อนนะครับ เมื่อจากการทำงานเฮาก็มาหาอยู่หากินนะครับ พี่น้อง ที่ท้องไร่ท้องนาดูด อากาศบริสุทธิ์นะครับผม ก็ขอ
เอาละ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 
จากพี่จากน้องเพียงสำนี้นะครับเอาไว้พบกันโอกาสหน้านะครับผม สวัสดีครับ